มีถ้ำมาวิจิตรอ่ะ เราเข้าไปดู
เข้าไม่ได้
ใช่เหรอ เข้าได้
เข้าเนี่ยเอาเข้าไปดิ
น้องๆว่าพี่ควรจะลงไปไหม คือข้างล่างวิวมาก
คุณไง
น่ากลัว เพราะอยู่คนเดียวน่ากลัวมาก มาถึงข้างบนเจอเขาตั้งหินเนี่ยนะ สาธุ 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 ทำไมแฟนเขาน่ารักจังอ่ะ สวัสดีครับ เที่ยวกาญจนบุรี และวันนี้เราอยู่ที่วัดบ้านถ้ำใช่ไหมเธอ วันนี้อยู่วัดบ้านถ้ำนะ ตกใจ ตกใจ ดู ระวังลิงดุ ลิงโดนขังไว้ ไม่รู้โดนขังไว้เพราะอะไร เฮ้ย มีตัวอะไรด้วยอ่ะ เฮ้ย นี่วัดบ้านถ้ำการนะ เฮ้ย มันเล่นอะไร ดีดลูกแก้วปะเนี่ย ไม่ใช่มันจะล่อให้เราไปเข้าใกล้มันแล้วมันก็ฉกกล้องเราไปเหรอ เฮ้ย เพิ่งเคยเห็นตัวแบบใกล้ๆอย่างเงี้ย เฮ้ย มันเหมือนหมาเลยทุกคน เอาไปขี่ได้ไหมอะ ขี่เป็นหมา เอ๊ะกระลับกระลับดูหน้ามันดิ เดี๋ยวเราจะไปพิชิตบนยอดเขาของวัดบ้านถ้ำนะครับ นี่ยอดเขาอยู่ข้างบนเลย เดินขึ้นไปนะ ไม่รู้กี่ร้อยขั้นนะ เราต้องเดินขึ้นไปป่ะเธอ
พร้อมแล้ว
Let's go ที่เราจะขึ้นไปคือบนนู่น บนนู่นนะ น่าจะใช่นะ เราต้องเดินขึ้นไปเลย ขึ้นเขาไป ไต่บันไดไป นี่ก็ อันนี้ตอนนี้ บ่ายโมงครึ่ง แล้วนะ ตอนนี้เป็นเวลา บ่าย 1:31 ดูสิ เราขึ้นไปเราจะถึงกี่โมง แล้วนี่เราก็เตรียมอะไรมาด้วยเธอ เตรียมน้ำไปกินด้วยนะ กลางทาง โอ้หิว ไป เดี๋ยวเราลุยกันเลย เดินขึ้นไปนะ เธอมาเหยียบขั้นแรก สาธุ เหยียบขั้นแรก เหยียบขั้นแรก ไป เราจะไม่นับนะ เพราะว่า <laughs> ใน Google ก็บอกอยู่นะว่ามีกี
แล้วมีหมาอยู่ข้างบนด้วย
่ขั้นนะ ไม่รู้กี่ขั้นอะไป เดินขึ้นไป เธอเตรียมตัวมาดีป่ะเนี่ย เธอขึ้นเนี่ย
ไม่
ฮะ
ไม่
เดี๋ยวเธอก็ขอลงมาก่อนนะ เธอจะขอลงมาก่อนไหมฮะ เธอจะขอลงมาก่อนไหม
ไม่รู้
ไปทุกคนแดดก็ ร้อนๆหน่อยนะไปเดินต่อไป ไปเถอะ เราพกยาดมเลย อันนี้เป็นเกล็ด อะไรไม่รู้
พี่หมา
เฮ้ยอะไร2538คืออะไรอ่ะ
พี่หมา กัดปะเนี่ย
นี่หัวมังกร
เอ็งขยันเดินขึ้นมาจังวะ
เฮ้ย 2538 1995คืออะไร
ปสสร้างป่ะ
อ๋อครับ ปีเกิดผมเลย1995นะ2538ปีเกิดพี่เลยน้อง หลวงพ่อบอกนะพศสร้างพศที่สร้าง2538นี่
ดูตรงนี้ก่อนปะ
1995นี่แค่เราเดินขึ้นมาขั้นหนึ่งนะ แต่ตอนแรกเราอยู่ข้างล่างนู่น นี่ฮะแม่น้ำภูเขา เป็นไงเธอ
เหนื่อย
ลุยต่อ ปะเราเดินขึ้นเข้าไปในปากมังกรกันดีกว่า ไป โอ้โห ปากมังกรเธอ เสียงสะท้อนเลย ไป เดินไปต่อครับ ไปครับ นี่ไงประวัติบัตรบ้านถ้ำนี่ไง วัดบ้านถ้ำไปวัดเก่าแก่ จดทะเบียนกรมศาสนาเมื่อ2325นะ แต่อันนี้เขาบอกว่าก่อสร้าง2538มาเดินไปต่อ เราก็เดินมาขึ้นมาข้างบนแล้ว ก็เป็นพระ มีประวัติตลอดทางนะ มีประวัติเนี่ย โอ้โห นี่ไงเกล็ดมังกรเกล็ดมังกร มีข้างบนดิ เห็นเรือไหมทุกคน เป็นไงเธอ
ความดันขึ้น
มีคนบอกขึ้นไม่ไหวแล้ว เฮ้ยตรงนู้นมีอะไรเธอเดินไปดูไหม ไปเดินไปดู อ๋อฝั่งนี้จะมีห้องน้ำ ลมกำลังดีเลย ปาเธอพร้อมไหม ลุยต่อกัน เราเดินไปชั้นหนึ่ง เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆจนกว่าจะเหนื่อย คือในสุด คือ เรายังไหวอยู่อะ เรายังแข็งแรงอยู่นะ เดี๋ยวเข่าไม่รู้จะเดินขึ้นได้เปล่า
อืม
<laughs> น้องฮื้อเลยนะ ไปครับเดินไปต่อ ไปไงครับ
เขามาธุดงค์เหรอ
โอ้ ประตูถ้ำหลวงพ่อใหญ่ แม่ยำบัวคลี่
หลวงพ่อเห็นตาชินนะ อะไรทุกอย่าง
เขาทำเป็นรูปเมฆนะ พ่นเป็นรูปเมฆพ่นสเปรย์เป็นรูปเมฆตรงก้อนหินนะ นี่ เฮ้ยเหมือนเราจะเข้ามาในถ้ำแล้วนะเธอ เราก็เข้ามาในถ้ำ โอ้โห โอ้โหระวังพื้นต่างระดับด้วย โอ้โห สง่างามมากครับ สาธุสาธุสาธุ ไหว้พระนะ เธอเดินเข้าไปข้างบนได้อีกไหม
ทางนี้เป็นของเขาของพวกเก็บของ
อ๋อ ดูครับ ไปต่อเธอ เดี๋ยวเราขึ้นไปทางนี้ทางที่จะขึ้นไป บนเขาเลยนะไปเธอโอ้ทางมันชันมากเธอนำไป นี่ไงทางขึ้น ถ้ำม่านวิจิตรไม่ต้องถอดรองเท้าโอเคครับไป โอเคครับ โอ้โห ต้องจับราวบันไดอ่ะ ไม่งั้น น่ากลัว โอ้ แข็งแรงไหมเนี่ยบันไดแข็งแรงเลยอะ สูงจัดอะ มองข้างล่างคือ กลัวแน่ อย่ามองอย่ามองอย่ามองบอกตัวเองว่าอย่ามองโอ้แล้วคือ พี่นิวไม่ได้ใส่รองเท้าผ้าใบมาด้วยดิ รองเท้าผ้าใบอยู่ในรถดิ ไม่ค่อยชอบใส่รองเท้าผ้าใบไง แต่ไม่ใช่เลย แบบนี้ต้องใส่รองเท้าผ้าใบนะ ไม่ไหวอันตราย ให้มันขับส้นหน่อย ไปเถอะ ถึงแล้วเหรอ ฮะ เฮ้ยจุ๊บ โอ้ย โอ้ย บันไดแข็งแรงอยู่นะ ไม่ไหวครับต้องจับราวบันได ถึงจริงใช่ไหมเนี่ย อะไรนะ เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ โอ้ ไป ยังไม่ถึงแล้วบอกถึงแล้วเธออะ ไป โอ้ยเห็นวิวไหมครับ ไป ก็มี คนตะลุย ยอดเขาวัดถ้ำเสือ ไปต่อ ไป คือ พวกพี่สองคนขึ้นมาได้แป๊บหนึ่งอ่ะ ต้องหยุดพักอ่ะเขาก็หยุดพักกันเป็นช่วงๆเนาะ คือแบบ ยังขึ้นไปอีกอ่ะ นู้นอ่ะ แต่แดดก็มีแดดนะแต่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เนาะ พูดไหวไหม ฮะ
เหนื่อย
เหนื่อยเหรอ ทำไมแฟนเขาน่ารักจังอ่ะ แฟนเขาน่ารักจัง ไปเดินต่อ นั่งพักสักแป๊บหนึ่ง เราก็ขึ้นมาถึงตรงนี้แล้ว เดินขึ้นมากัน แล้วก็มาพักจะมีจุดแวะพักตลอด วิวยังสวยครับนี่เราก็เดินมา จากข้างล่างเลย นู่น จากตรงแถวที่จอดรถเลย เดินขึ้นมา จึ๊ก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  เราเดินไปต่อกันดีกว่าแล้วพวกเรา เดินมาถึง ยังไม่ถึงเลย พักเหนื่อยไปเดินขึ้นมาอีกไกลเลย ไปต่อเธอไปไหน ถ้ำมาวิจิตร เข้าไปถ้ำมาวิจิตรเนี่ยเราถึงถ้ำมาวิจิตรแล้ว แต่ข้างบนคือทางขึ้นยอดเขาอีกนะแต่มีถ้ำมาวิจิตรอ่ะ เราเข้าไปดู
เข้าไม่ได้
ใช่เหรอ เข้าได้
เข้าอย่างเงี้ยเข้าไปดิ
เฮ้ยทุกคน
ไปดิปีนลงไปดิ
ไปได้ปะ
ทำไม่ได้
ให้เขานำไปก่อน
ไปไม่ได้
ไปได้มันต้องไต่เชือกลงไป
ไต่ลงไปดิ
นี่นะครับเราก็ถึงถ้ำมาติดแต่ไม่กล้าลงแล้วมันกลัวมาก มันน่ากลัวมาก ให้ชาวต่างชาติเข้าไปก่อนแล้ว เราต้องไต่เชือกลงไป
เขาไม่ลงหรอก
ต้องไต่เชือกลงไปครับ คนนี้ลงไหมครับ เพราะ
กลัว
ต้องไต่เชือกลงไปครับ น้องๆว่าพี่ควรจะลงไปไหม ฮะ น้องๆว่าพี่ควรจะลงไปไหม เดี๋ยวพี่ลงไป เดี๋ยวพี่จะลงไป โรยตัวครับถ้าใครเรียนโดดลงโดดร่มมา แต่เราไม่ได้เรียนไง เรา ไต่ไปเรื่อยๆ
โอ้ยน่ากลัวอย่านะ น่ากลัวไม่น่ากลัวยายชอบ
นี่พี่ก็ลงมาแล้วนะคือแบบ มันน่ากลัวนะเนี่ย น่ากลัวจริงน่ากลัวจริงอ่ะเดี๋ยวพี่ลงไปก่อนนะ ชาวต่างชาติเขาลงไปแล้วไปเดี๋ยวพี่ลงไป ทุกคนพี่ก็ได้มาแล้วส่วนชาวต่างชาติขึ้นไปแล้วนะครับตอนนี้พี่อยู่ข้างล่าง น่าจะอยู่คนเดียวมั้งร้อนมากครับ ตอนนี้ร้อนมากครับ ตอนนี้พี่ร้อนมาก พี่ต้องใช้แฟลชช่วยนะเพราะว่า มันมืดมาก ให้ดูรอบๆนะครับ โอ้โห พี่มองไม่ค่อยจะเห็นไปได้น้องๆ แต่ก็มีไฟนะพี่ใส่แว่นก่อน พี่มองไม่เห็น ดูดิเห็นเสียงสะท้อนไหม พี่ใส่แว่นก่อนนะน้องๆสาธุสาธุสาธุ โอ้โห คือแบบ เข้ามาแล้วขนลุกเลยนะ เพราะว่าพี่อยู่ น่าจะคนเดียวเนี่ย เฮ้ยเขาเอา ไม้มาค้ำไว้ทำไมทุกคน เขาเอาไม้มาค้ำหินไว้ โอ้ นี่นะครับ เป็นเหมือนหินย้อยเลยอะทุกคน มีหลอดไฟ สาธุสาธุสาธุ เธอ เนี่ย นู่น อยู่นู่นครับเห็นไหม แสงเยอะเกิน คือ ข้างล่าง วิววิวนะ เพราะว่าเหมือนอยู่คนเดียวเลย ไปเดี๋ยวพี่เดินขึ้นก่อน โอ้ย คือ ข้างล่างวิวมาก
คุณไง
น่ากลัว เพราะอยู่คนเดียวน่ากลัวมากร้อนอบ น่ากลัวมาก พี่กลัวมากเลยนะ แต่พี่ทำตัวเหมือนไม่กลัวพี่กลัวจริง มาเดี๋ยวเราไปต่อ go ทุกคนเราก็เดินขึ้นมาแล้วจากที่เราลงไปในถ้ำ เมื่อกี้มานะ นี่ น่าจะถึงแล้วแหละ โอ้ย ลมแรงมากนะ ลมแรงมาก เป็นไงเธอ เป็นไง ว้าว สาธุสาธุสาธุ ลึกลึกลึกอยู่ครับแต่ตอนขึ้นมามันง่ายอยู่ ตอนลงยาก นี่ครับ นี่ก็เป็น ภูเขา ไป เดี๋ยวเรามาดูเวลากันนะว่าเรา มา ตอน 13:31 นะบ่ายโมงสามครึ่ง31นั่นแหละ นี่วิว เราถึงแล้วดูกี่โมง เห็นไหม 14:18 นะครับบ่าย 2:18 เดินมาประมาณ 45 นาที ขึ้นมาข้างบนนะ 45 นาที แดดก็เริ่มเปรี้ยงอะเธอ เป็นไงบ้าง
เหนื่อยมากเลย
มาดูวิวนึงหน่อยเธอ โอ้ย แดดเปรี้ยงมาก ใส่แว่นก่อนได้ไหม อาจจะช่วยได้หน่อยนึง โอเคอยู่ โอ้โห วิวสวยไหมข้างหลังเรา
อันนี้เป็นภูเขาฝั่งนู้นเป็นแม่น้ำ
ภูเขาฝั่งนู้นก็ เป็นเหมือน พระพรหมปะ ข้างบนพระพรหมสีหน้าหรือเปล่าครับ น่าจะใช่นะครับ นู่นครับก็นี่เราถึงยอดแล้วนะครับแต่มันยังมียอดอีกนะ ดูข้างบนแต่มันเดินขึ้นไม่ได้ไม่มีทางเดินแล้ว เขาน่าจะ ให้เดินได้เท่านี้นะประมาณนี้นี่อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น พระพรหมนะนี่ฝั่งที่เราเดินมา อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น นี่มีเจ้าแม่กวนอิมด้วย และนี่เฮ้ยเธอ มีคนไหว้อยู่เธอเดินไป ถูก
มีคนตั้งหินแบบ
เฮ้ยมีคนตั้งหินด้วยครับ เนี่ยเห็นไหม เขาตั้งเพื่ออะไรครับมีใครรู้บ้าง
มีคน
มาถึงข้างบนเจอเขาตั้งหินเนี่ยนะเขาตั้งเพราะอะไรครับเนี่ย มาเธอมาไหว้ อันนี้คือพ่อปู่ฤาษีนารอดนะครับ อันนี้คือเขามาตั้งหินกันเหรอ นู่นรถเห็นไหม รถกระจึงหนึ่ง นี่นะครับวิวรอบๆ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ไม่เธอ
ใช่
เดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายอะไรก่อนนะครับ โอเคครับไว้ติดตามชมคลิปหน้าว่าพี่นิวจะพาไปทำอะไรต่อนะครับขอบคุณมากครับที่รับชม